And his first Oscar, but for what I have seen and experienced, it will not be the last.
ผู้ที่ขึ้นมาเชิญรางวัลนี้นะคะก็คือคนกันเองอย่างอเล ฮันโด
If you,
กอนซาเลสเอียริ
if you stand next to him, you know that you start to wonder
ตูค่ะผู้ กำกับเจ้าของรางวัลออสการ์ซึ่งก็ ไม่วายแซว Tom Cruise นะคะว่าในขณะที่ตัวเขาแก่งอมเต็มทีแล้วแต่ทอมครูซในวัย
if the rest of us belong to a completely different, rapidly decaying species.
หกสิบสาม ปี กลับดูเหมือนว่าจะโลดแล่นไปในวงการได้อีก
At his rate,
หกสิบ ปีเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดขึ้นค่ะท่ามกลางบรรยากาศสบายๆนะคะในงานเลี้ยงประจำปีของ Academy of Motion Picture Arts and Science นะคะผู้มอบรางวัลออสการ์ที่จัดควบคู่กับพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับคนในวงการค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะประกอบไปด้วยวินโทมัสผู้ออกแบบงานศิลป์เดบบี้อาเลนนักออกแบบท่าเต้นและนักแสดงมากฝีมือ แล้วก็รวมถึง Tom Cruise นะคะ
My love for cinema began when I, very early age.
Tom Cruise ทำงานในฮอลลีวูดมากว่า
I mean,
สี่ สิบปีค่ะแต่เคย
as early as I can remember, I was just,
เฉียดออสการ์มาเพียง สี่ ครั้งนะคะได้แก่ผล
I was this little kid
งาน Born on the fourth of July ค่ะใน
in this darkened theater, and I remember that
ปีหนึ่งพันเก้า
beam of light. It just,
ร้อยแปดสิบ
would you all stand up for a second?
เก้า Jerry Maguire ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
Kevin,
Magnolia ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้านะคะแล้วก็
Purvey, get up, guys, come on.
ล่าสุดจากการเป็นโปรดิวเซอร์นะคะในหนัง
All of you, the studios, everybody.
Top Gun Maverick ปี สองพันยี่สิบสอง
Thank you.
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดก็พลาดรางวัลไปครูซกล่าวบนเวทีนะ
Thank you.
คะว่าเขาหลงใหลศาสตร์และศิลป์ของ
Thank you.
ภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าหนังได้จุด
Because I want you to know, and please know that I carry you with me,
ประกายความอยากรู้อยากเห็นความฝันในการผจญภัย
each of you, and you are part of every frame of every film I have ever made or ever will make.
และ ความต้องการทำความ เข้าใจกับโลกใบ นี้ค่ะ เขายังบอกด้วยนะคะ ว่าภาพยนตร์ไม่ใช่แค่งานที่เขา ทำ แต่มันคือชีวิตและตัวตนของเขา
And I want you to know that I will always do
พร้อมย้ำว่าจะทำ ทุก อย่างค่ะ
everything I can to help this art form,
เพื่อให้วงการภาพยนตร์แข็งแรงต่อไป
to support and champion new voices,
ก่อนจบนะคะเขายังแอบติดตลกค่ะเกี่ยวกับ
to protect what makes cinema powerful,
การกัดตัวเองนะคะที่มัก จะประสบ
and uh,
อุบัติเหตุในกองหนังแอคชั่น
uh, hopefully without too many more broken bones.
โดยบอกว่าคราวหน้าก็
That would be nice.
ขออย่าให้กระดูกหักมากไปกว่านี้ละกันค่ะ
You know?